สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 19:42 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินเป็นการส่วนพระองค์จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณบริเวณลานพระราชวังดุสิตในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติดวงใจราชปราชญ์แห่งน้ำซึ่งสำนักพระราชวังร่วมกับหน่วยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์และสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งกรมชลประทานจัดขึ้นตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดนิทรรศการสืบสานโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรเกี่ยวกับเรื่องน้ำเพื่อได้ชมนิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อราษฎรจะแสดงทุกวันจนครบ1 เดือนแล้วจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริด้านอื่นๆหมุนเวียนกันผู้เข้าชมจะได้รับหนังสือหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเตรียมเครื่องสักการะประกอบด้วยดอกกุหลาบพวงมาลัยดอกมะลิธูปเทียนหมากพลูเป็นชุดพระราชทานแก่ราษฎรที่ไปถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาทุกวันวันละ 500-600 ชุดรวมทั้งยังได้พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดกิจกรรมวันจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ในเวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาทุกวันโดยใช้กระดาษสีอัดเป็นวัสดุหลักมีสีครีมนวลสีเหลืองสีขาวประดิษฐ์เป็นดอกพุดตาลกล้วยไม้ชบาหนูชบาทิพย์กุหลาบลิลลี่และดารารัตน์อีกทั้งยังจัดให้มีหน่วยแพทย์พระราชทานไปให้บริการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยเบื้องต้นด้วยจากนั้นทรงพระดำเนินไปกราบถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้า เสร็จแล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีร่วมกับราษฎรจำนวนมากที่ไปชมการแสดงดนตรีในครั้งนี้ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเพื่อให้ราษฎรได้ชมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณในทุกๆด้าน พร้อมทั้งฉายภาพพระราชกรณียกิจประกอบบนจอ LED ขนาดใหญ่ของเวทีการแสดงทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยประชาชนจึงได้พระราชทานการแสดงดนตรีดังกล่าวขึ้นมีวงดุริยางค์ของทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจหมุนเวียนกันมาจัดแสดงวันนี้เป็นการแสดงของวงดุริยางค์ทหารอากาศได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์อาทิเพลงเราสู้เพลงสายลมเพลงยิ้มสู้และเพลงความฝันอันสูงสุดมาบรรเลงสามารถรับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายการแสดงครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมเป็นวงดุริยางค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ องคมนตรีเดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบภัยจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียหายเมื่อต้นปีที่ผ่านมา วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเดินทางไปเยี่ยมโรงเรียนวัดคงคาล้อมตำบลคลองสาอำเภอกาญจนดิษฐ์และโรงเรียนบ้านซอยตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเข้าทำลายห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนเสียหายอย่างหนักรวมทั้งดินโคลนไหลเข้าไปในห้องเรียนที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามาช่วยซ่อมแซมอาคารและอุปกรณ์การเรียนการสอนขณะนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วองคมนตรีได้มาเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ข้าราชการครูและนักเรียนโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติดังกล่าวและได้พระราชทานความช่วยเหลือระหว่างเดินทางนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรียังได้เยี่ยมบ้านของนางละอองไทยเมืองที่บ้านได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมและได้รับความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานร่วมกันสร้างบ้านใหม่ให้ในพื้นที่หมู่ 3 ป่าร่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี หน่วยงานต่างๆร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เวลา 10:30 น.ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนายบัณฑิตธรรมประจำจิตรักษาการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสด้านการกลั่นและปิโตรเคมีบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ไปสวดพระพุทธมนต์รับพระราชทานฉันสดับปกรณ์ในการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่วนราชการและหน่วยงานเอกชนบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชร่วมกับบริษัทปตท.กัมพูชาจำกัด บริษัท PTT ลาวจำกัด บริษัท PTT ฟิลิปปินส์คอร์ปอเรชั่น บริษัท PTT LNG จำกัด บริษัท PTT ออยล์เมียนมาจำกัด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัทบางกอกอินเฟอร์ทิลิตี้เซ็นเตอร์จำกัด บริษัทสุธาราทูลส์แอนด์ซัพพลายจำกัด บริษัทมาร์คแอนด์เฟรนด์จำกัด บริษัทในเครือ Shining Grow Group ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนจากจังหวัดต่างๆ เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนใหญ่เดินทางมาจากต่างจังหวัดอาทิ จังหวัดขอนแก่น สิงห์บุรี นครราชสีมา รวมทั้งที่มาจากกรุงเทพมหานคร มีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทาง ในการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ จะได้รับภาพพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รวมทั้งอาหารพระราชทานและน้ำดื่มทั้งนี้มีการจำหน่ายไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลในการก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา และจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราช และช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ วันนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวน 23,861 คน สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ชุดสืบสารงานของพ่อ วันนี้เสนอตอนอนุรักษ์พันธุ์ข้าวไทยค่ะ
เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างข้าวต้องปลูก เพราะอีก 20 ปีข้างหน้า ประชากรอาจจะ80 ล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดการปลูกข้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้าวจะไม่พอ เราจะต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไร ประชาชนคนไทยไม่ยอมขายหน้า คนไทยนี่ต้องมีข้าว แม้จะข้าวปลูกในเมืองไทย สู้ ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูกอยู่ดี
จากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงให้ความสำคัญในการปลูกข้าวเป็นอย่างยิ่ง ด้วยทรงห่วงใยประสบกนิกร โดยเฉพาะที่ประกอบอาชีพทำนานั้น มีอยู่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ จึงทรงนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการทำนา เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้ผลผลิตและคุณภาพของข้าวให้สูงขึ้น เมื่อปี 2504 ทรงเริ่มทำแปลงนาทดลองในพื้นที่โครงการสวนพระองค์ศูนย์จิตรลดา ทรงนำข้าวสายพันธุ์ต่างๆ มาทดลองเพาะปลูกด้วยพระองค์เอง ทั้งแบบนาดำและนาหวาน เมื่อได้พันธุ์ข้าวที่ดีมีผลผลิตสูง และเหมาะแก่การเพาะปลูกแล้ว ทรงนำไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน ให้แก่เกษตรกรนำไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป เช่น ขาวดอกมะลิ105 และสังหยดพัทลุง เป็นต้น นอกจากนี้มีพระราชดำริให้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสายพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมในพื้นที่เพาะปลูกที่มีสภาพแตกต่างกัน เช่น พื้นที่ราบ พื้นที่บนภูเขา และพื้นที่มีความแห้งแล้ง ดังเช่นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร สนองพระราชดำริทำการศึกษาวิจัยพันธุ์ข้าวพื้นเมืองดั้งเดิมของท้องถิ่น ทั้งข้าวเจ้า ข้าวเหนียว รวมทั้งคุณค่าทางโภชนาการ มาตั้งแต่พุทธศักราช 2535 จนถึงปัจจุบันรวบรวมได้ 84 สายพันธุ์ อาทิ ภูพาน 1 กข 6 กข 18 และกข 20 ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้แจกผลผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่ ให้เกษตรกรนำไปปลูกขยายพันธุ์แล้วหลายหมู่บ้าน
จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ก็ในพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยโดยเฉพาะงานศึกษาและพัฒนาด้านข้าวเนี่ยทำทั้งเรื่องงานวิจัยนะครับทำถึงทั้งเรื่องงานทดสอบสาธิต และทำทั้งเรื่องงานขยายผลไปในตัวนะครับ วันนี้เราก็มีผลสำเร็จอันนึงที่ขอยกเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ว่าสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ภูพานหนึ่งซึ่ง ขออนุญาตใช้ว่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่า ข้าวเหนียวเนี่ยเป็น ที่นิยมบริโภคของพี่น้องประชาชนชาวอีสานค่อนข้างมากนะครับ พันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ภูพานหนึ่งเนี่ยดั้งเดิมเราก็จะใช้พื้นที่ขยายผลหรือพื้นที่ทดลองแค่ในจังหวัดสกลนคร แต่วันนี้แพร่หลายไปถึง 8 จังหวัดในภาคอีสานแล้วนะครับ
ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานมีแปลงนาสาธิตปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองเพื่ออนุรักษ์พันธุกรรมข้าว แปลงนาสาธิตนี้มีเกษตรกรและประชาชนทั่วไปสนใจเข้าศึกษาดูงานทุกวัน ณ วันนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบกนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้นที่พระองค์พระราชทานแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวนอกจากจะช่วยชาวนามีข้าวสายพันธุ์ที่ดีไปปลูกทำให้มีรายได้ที่มั่นคงแล้ว ความร่มเย็นเป็นสุขที่เกิดขึ้นแก่เกษตรกรเหล่านี้ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศพระองค์ช่วยเหลือชาวนามาโดยตลอดพระชนชีพ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานแหล่งน้ำให้กับเกษตรกร ชาวไทยได้ประกอบอาชีพ โดยเฉพาะข้าพเจ้าได้ ใช้น้ำในการทำนาเลี้ยงสัตว์ โดยมี รายได้เพิ่มขึ้น
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2559 รัฐบาลได้ประกาศเรื่องเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นพระบิดาแห่งการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย
นาดไหน ก็ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อ รักเรา
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ